ค่ะและสำหรับในค่ำคืนนี้นะคะทุกๆท่านค่ะจะได้รับนะคะเครื่องดื่มที่มีความพิเศษจาก Your Original Cocktail นะคะที่รังสรรค์ด้วย Mixologist ระดับแนวหน้าของประเทศไทยค่ะที่จะมาพบปะพูดคุยนะคะเกี่ยวกับการออกแบบเครื่องดื่มที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะและเป็นเครื่องดื่มแก้วเดียวสำหรับคุณที่จัดทำขึ้นมาเพื่อคุณเท่านั้นอีกด้วยค่ะและสำหรับช่วงเวลานี้นะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาขอเรียนเชิญนะคะท่านไปรู้จักกับ Mixologist ระดับแนวหน้าของเมืองไทยในค่ำคืนนี้คุณกิติภูมิการไมตรีจิตค่ะแม่โขง Brand Ambassador ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับผมก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ แขกผู้มีเกียรติในวันนี้สำหรับ Elite Table by แม่โขงนะครับผม พูดถึงนะฮะแม่โขงนะครับ ก็เป็นสุราของประเทศไทยนะฮะที่มีอายุยาวนานมาถึงวันนี้นะฮะ 73 ปีเลย นะครับผมแล้วก็ในวันนี้กับรูปลักษณ์ใหม่ฉลากใหม่นะครับ อาจจะแปลกหูแปลกตาไปบ้างนะครับ ในส่วนของเครื่องดื่มนะฮะแม่โขงนะครับ ด้วยความที่เราอยากจะบอกทุกท่านว่าแม่โขงนั้นเนี่ยก็สามารถนำมาผสมเป็นค็อกเทลได้ นะครับผมแต่ว่าพิเศษไปกว่านั้นคือในงาน Elite Table นะครับผมเราได้สรรสร้างค็อกเทลนะที่เป็นในแบบว่า your original drink นะฮะให้ทุกท่านได้เลือกในค็อกเทลในรูปแบบต่างๆ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาเสิร์ฟนะฮะในอาหารคอร์สต่อไปนี้นะฮะเดี๋ยวจะทยอยเสิร์ฟกับค็อกเทลที่แขกทุกท่านได้เลือกมาแล้วนะครับผมถ้าติชมอะไรกันได้ก็เดี๋ยวคุยกันนะฮะเดี๋ยวจะมาพบปะทุกท่านในครั้งนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
แล้วเราก็ได้มาถึงจุดสำคัญสุดของค่ำคืนนี้แล้ว นั่นก็คือเราจะพาคุณไปดูเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแม่โขง Thai Rum The Spirit of Thailand คุณปอน Brand Ambassador ของแม่โขงจะมาโชว์เราว่าค่ำคืนนี้จะมีdrink อะไรที่จะไป pairing กับอาหารบ้างครับผม ครับผมแล้วเราก็มาถึงจุดสำคัญของคืนนี้แล้วนะครับผมเราจะได้มาริมลอง ค็อกเทลสุด Exclusive จากแม่โขงนะครับ The Spirit of Thailand นะครับ ในค่ำคืนนี้เนี่ยมีค็อกเทลอะไรบ้างครับที่จะมานำเสนอครับ
ครับค็อกเทลแรกก็ชื่อแม่โขงไทยสบาย
ครับผม
นะครับเดี๋ยวส่วนผสมเนี่ยทำไปเรื่อยคุยไปเรื่อยก็ได้
ครับผม
ไทยสบายนี่ทำง่ายๆมากนะครับคอนเซปต์ของไทยสบายเนี่ยคือง่ายๆสบายๆรสชาติสดชื่นและวิธีการทำต้องง่ายด้วย
ครับผม อืม ครับผม ครับผม
ส่วนผสมก็ต้องหาง่ายๆอย่างนี้ผมมีน้ำมะนาวแล้วก็น้ำเชื่อมอยู่แล้ว
ครับ ครับผม
นะฮะ เราใส่มะนาวที่ผสมน้ำเชื่อมไปแล้วเปรี้ยวหวานตามใจชอบเลยครับผม
ครับอือฮึ
นะฮะใส่ลงไปแล้วก็แม่โขงครับผม
แล้ว character ของค็อกเทลตัวนี้เนี่ยครับมี character อะไรบ้างครับที่โดดเด่นขึ้นมา
โดดเด่นความโดดเด่นของเขาคือกลิ่นของโหระพา
โหระพานะครับ
นะเราใช้ใบโหระพานะครับแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะครับ
อืม ครับ คือแค่ crush ตบธรรมดาโอเคครับ
ได้ให้กลิ่นเขาออกนะหอมนะหอมชื่นใจส่วนใหญ่ก็ทำอาหารเนาะไม่ค่อยเอามาทำเครื่องดื่มกัน
ครับอืมครับ อืมครับผม ครับ
แล้วก็เรามาทำตรงนี้กันแล้วก็ แค่นี้เองกลิ่นของโหระพามันผสมกับกลิ่นของแม่โขง
ครับผม อืม
นั่นคือเมนหลักของ
แล้วก็มีมะนาวที่มันเป็นครับครับผมอืมครับ
มะนาวเปรี้ยวหวานชื่นใจนะครับใส่น้ำแข็งใส่
แล้วเราไม่ top อะไรเราแค่ shake กันเดียวเลยนะ
เทคอย่างเดียวเลย
ครับ <laughs> งั้นเลยเอาได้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  หรือว่าเอามาตำก็ได้ใช่ไหม
ตำได้ไหมได้แต่เอามือขยำก็เสร็จแล้ว
ได้โอเคครับ
นี่ฮะเสร็จแล้วแค่นี้
แค่นี้นะครับ
ได้เรียบร้อยเนี่ย
แล้ว garnish อันนี้เราจะ garnish กับอะไรบ้างครับ
ก็แน่นอนฮะใช้ใบโหระพาเอามาตั้งไว้ให้เขารู้ว่ามี
ใบโหระพานะครับ อืมครับ
บางทีก็อันเดียวก็ได้นะแต่ว่าเอาให้มันดูเยอะๆหน่อยวันนี้
ครับผม อืม
exclusive
ครับผม <laughs> โอเคครับนี่ก็ได้แล้วหนึ่งตัวนะครับ
ใช่ใช่เดี๋ยวผมเอาหลอดให้ ให้คุณจารีชิมได้ไหมฮะ
ได้ครับ นี่คือ
แม่โขงไทยสบาย
ไทยสบายนะครับ
นะครับ
น้ำหอมมากเลยครับจะได้กลิ่นมะนาวแล้วก็กลิ่นของใบโหระพา
อ่อนๆอ่อนๆ
อืมสดชื่นดีครับชอบครับ ถ้าใจสบายนี่จะทานกับอาหารอะไรดีครับที่ให้
ไทยสบายไทยสบายเนี่ยฮะทุกเมนูเลย
ครับ อะไรก็ได้
ทุกเมนูโดยเฉพาะอาหารไทย
<laughs> โอเคครับผม
โดยเฉพาะอาหารไทย
แล้วสำหรับงานนี้มี ตัวอื่นอะไรบ้างครับที่เราทำ
จริงเรามีตั้งเป็น 30-40 ตัวเลยนะครับแต่อีกตัวหนึ่งจะทำให้ก็พอดีเป็นอาหารด้วยนะฮะ Exclusive Dinner แล้วก็มะม่วง
อืมครับ ครับผม ครับ อืม
ส่วนตัวก็ชอบมะม่วงอยู่ด้วยแล้วก็ทำง่ายมาก
ครับ ครับผม
นี่มันเยอะไปเทออกนิดนึง
แล้วสำหรับตัวนี้เราจะ pair กับอาหารอะไรครับ
อันนี้นะฮะจริงๆจริงๆเหมาะพวกตั้งแต่
อันเนี้ย
appetizer เลยเป็นพวกสลัดก็ได้
อืม
เป็นพวกสลัดก็ได้กินแอลกอฮอล์เรียกน้ำย่อยช่วงแรกๆยิ่งถ้าเป็นสลัดที่ใส่ผลไม้ด้วยอย่างเมนูที่ผมชื่นชอบจริงที่กินคู่กันได้เนี่ยเป็นพวกใส่
โอเคครับ ครับผม
mango salsa เข้าไป
อืมโอเคโอเคครับมะเขือเทศนิดหนึ่งม
เอา mango salsa ปรุงรสหน่อยใช่ไหมี
ผักชีนิดหน่อยพริกนิดนึงอะไรเงี้ยได้
เชฟคิดว่าไง
<laughs> ได้ได้ได้
อันนี้จะเรียกอาหารด้วยเพราะแล้วมะนาวเพิ่มความเปรี้ยว
ได้ได้นะ ครับครับผม
นะในความสดชื่นจริงๆถ้าเป็นคนไทยผมว่าดื่มกินผลไม้หลังอาหารนะก็ดีไม่ได้มองแต่กินแต่เหล้า
ได้ครับ ครับอืม ดื่มกินดื่มหรือกิน <laughs> ดื่มผลไม้เอาดื่มผลไม้
<laughs> ดื่ม ได้เดี๋ยวผมใส่ไป2 อย่างนะฮะ
นะครับได้ได้ได้ครับผม
เราปรุงรสเข้าไปมันเปรี้ยวๆนะครับแล้วก็คราวนี้ก็มาถึงใส่เซเรเน
ครับ
ใส่ลงไปฮะใส่ลงไปเลย
คือไม่ต้องมาโดไม่ต้องอะไรแค่ตบอย่างเดียวเลยอันนี้
ผมว่าแค่นี้ลองให้เชฟดมดู
อืมแค่นี้ก็ได้กลิ่นแล้วอ่า
ได้ไหมครับที่เหลือก็ไม่ขงแล้วแหละ
อืม ครับ
เชฟอยากใส่เยอะแค่ไหน
แล้วแต่เลยครับ
หลับตาใส่แล้ว
<laughs> ได้
ก็กำลังดีนะฮะสัก30มิลลิลิตร 45มิลลิลิตรนะ
ครับผม นะครับ The Spirit of Thailand นะครับเข้าไปในหัวหิน <laughs> ครับ
เนี่ยจริงๆเสร็จแล้ว
อืมเสร็จแล้ว
ง่ายมากนะครับ
แล้วก็ไม่ต้องเช็คไม่ต้องอะไรน้ำแข็งทั้งหมดอย่างเดียว
น้ำแข็ง นั่งเลย
crush ice โอเค
แต่คนอีกเล็กน้อย
ครับผม
เดี๋ยวลองชิมดูครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ
แม่โขงหัวหินบีชเฮาส์
อืม
หวานไปไหมครับ
อร่อยมากครับจะได้รสชาติของมะม่วงแล้วก็ แม่โขงก็ไม่ overpowering เลย อร่อยกลมกล่อมมากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อร่อยมากแล้วสมมุติสำหรับตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้เราพูดถึงตัวนี้แล้วแล้วตัวนี้เรา pairing กับอะไรได้บ้างในอาหารในค่ำคืนนี้มั้งครับ
ในค่ำคืนนี้นะจริงๆเราอันนี้จะเป็นที่เราเสิร์ฟให้ทั้งงานเลยเสิร์ฟไปเรื่อยๆด้วยความที่ค็อกเทลที่เป็นง่ายๆสดชื่นอย่างเงี้ย
ครับอืม ครับผม ครับ
กินได้กับอาหารทุกชนิดเลย
อืม
นะครับด้วยความแม่โขงเองเนี่ยเขามีความสะท้อนความเป็นไทย
อืม ครับ
ในตัว character ของแม่โขงเองด้วย
อืม
ทั้งที่ทำจากน้ำตาลเองตัวกลิ่นคาราเมลพวกนี้รวมถึงสมุนไพรที่ใส่เข้าไป
ครับอืม อืม
เขามีความจี๊ดจ๊าดสะท้อนอาหารไทยรสชาติอาหารไทยแท้ๆเลย
ครับโอเคครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับที่อุตส่าห์มาทำ
ยินดีครับ
drink ให้เราได้ชิมกันเราได้ดื่มกันเราก็มา
ครับ
explain เลยว่าวันคืนนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ
ครับขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ มากครับ